เมื่อเช้าทางไหนอะ
ไม่ได้มาทางนี้
แล้วเรามาทางไหน
คือสุดทางน่าจะเป็น park สวนสาธารณะที่คนชอบไปกัน ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะคะ ถึง ที่พักที่ Winterthur แล้ว เดี๋ยวเก็บของแล้วเดินเล่นในเมืองแป๊บหนึ่งแล้วก็ หลับดีกว่า ง่วงแล้ว <laughs> โอเค นี่ค่ะ เราเดินตามฝูงชนมานะคะ ที่ เมืองเก่า Winterthur นะคะ คนเดินเต็มเลยนะคะ ร้อนด้วย เรา ไปถึงไหนกันดี
เดินหลบมาทางนี้สิ
ก็คือคนเดินกันเรื่อยๆเลยนะคะ ทางนี้ เราก็เดินตามเขามา คือสุดทางน่าจะเป็น park สวนสาธารณะที่คนชอบไปกัน เดี๋ยวเราเดินดู อากาศร้อนอยู่นะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ได้ ไม่เอาไม่ชอบกิน อืม ตรงนี้เป็น park ที่แบบ คนมารวมตัวกันเยอะมากเลยนะคะ ชิลมาก โอเค เดี๋ยวเรา เดินเล่นเราไปพักผ่อนต่อ โอ้ตรงนี้ก็มีคูป หรือว่าเราซื้อตรงนี้ไหมคะ จะได้ไม่ต้องเดินกลับไปตรงนู้น ไป อะไร แตกเหรอ อือฮึ ข้ามมาอีกฝั่งแล้วแล้วก็ คือตู้ ticket นะคะ มีอันเดียวแล้วก็